นี่ ความใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่านี่ครับคือมันที่เสียบลึกนะครับ หัวจะ บ่ค่อยดกนะครับ จะเป็นติ่งนะครับ จะเป็นติ่งเป็นหากแบบนี้นะครับ เบิ่งเงาต่อๆกันนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ หัวมัน นะครับแต่ว่า บางเงาที่ เพิ่นได้ใหญ่แหละครับ เพราะว่า3ต้นจะได้อยู่ต้นหนึ่งนะครับนี่ครับต้นอยู่กลางต้นอยู่กลางนี่คือเสียไปเลยนะครับ นี่เพิ่นปลูกที่นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม M-U-I Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพาพี่น้องนะครับ มาขุดมันสำปะหลังนะครับ เป็น มันสำปะหลังแปลงเก่านะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายทำนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนอายุ7เดือนนะครับ เป็นมันสำปะหลังที่ต้นนะครับ ต้นค่อนข้างงามนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหลายนะครับ แต่ว่ามันแปลงนี้เพิ่นปลูกค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ปลูกลึกปลูกถี่นะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นให้เหตุผลว่าต้น หลายเงาหลายนะครับ ผมหัวจะหลายนะครับ ผม ก็ต้องมาถามเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่า ค่าเฉลี่ยนะครับต่อไร่นะครับ จะอยู่จักตันนะครับต่อไร่นะครับ กับมันสายพันธุ์ระยอง11นะครับ เป็น มันที่มีข้อจำกัดนะครับ มันก็คือถ้าขุดก่อนอายุ นะครับ ถ้าขุดก่อนอายุน่าจะ12เดือนนะครับหนักเพิ่นจะบ่ค่อยเต็มนะครับ จะบ่ค่อยหนักซ้ำมันพันธุ์อื่นๆนะครับ แต่ว่ามันแปลงนี้ก็เกือบๆนะครับ เกือบๆแล้ว10เดือนกว่า11เดือนแล้วนะครับ ปลูกตอนมีนานะครับผม ช่วงนี้นะครับแถวบ้านฝนตกนะครับ เพิ่นก็ได้ตัดพันธุ์ออกไปนะครับนี่ครับโซนทางหน้านี่ตัดพันธุ์ออกไปแล้วก็ไปขยายแปลงอื่นนะครับ สลับแปลงนะครับ สลับแปลงปลูกนะครับโซนนี้ก็จะหาพันธุ์อื่นมาปลูกนะครับสำหรับข้างๆกันนะครับ แปลงข้างๆกันเป็นแปลงที่เพิ่นเพิ่งขุดออกไปนะครับ เป็นมันที่มา8เก่านะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่5ตันต่อไร่นะครับ ที่ผม ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งก่อนๆหน้านี้นะครับ เป็นมันซิม R89 นะครับ แต่ว่าช่วงนั้นช่วงแรงเลยนะครับ แปลง 29% นะครับ ถือว่ามาดีพอสมควรนะครับสำหรับมันซิม R89 กับมันที่ ปนดิน เหนียวนะครับ ดินเหนียว แปลงค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ แต่สำหรับมันแปลงนี้นะครับ ปลูกค่อนข้างลึกนะครับ ปลูกทีปลูกลึกนะครับ ช่วงที่เรามาขุดเบิ่งนะครับก็นึกว่าขึ้นต้นนะครับ มีหากนะครับบ่มีหัวนะครับ เพราะว่าหัวเพิ่นอยู่ลึกนะครับกายฟ้าสรุปไปนะครับ ต้องมาขุดเบิ่งก่อนนะครับ ว่าหัวจะใหญ่จะ หลายบ่นะครับ เพราะว่ามันบางเทื่อดินหลวมเสียบลึกกับบ่มีปัญหาอีหยังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งหัวกันเลยนะครับ ว่าเป็นจังไดกับมันสำปะหลัง ต้นงามนะครับหญ้าบ่มีนะครับ ปลูกที่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้รู้กันนะครับ ผมว่าหัวจะเป็นจังไดฝากติดตามรับชมครับผม ครับผมหลังจากที่ ขุดนะครับเอาแทรกเตอร์ขุดนะครับเป็น แทรกเตอร์นะครับ L5018 นะครับคันเก่านะครับมาขุดนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งหัวนะครับผมว่าหัวจะเป็นยังไง นะครับกับมันอายุ11เดือนนะครับเกือบจะครบขวบปีนะครับ ความใหญ่มีแน่นอนนะครับสำหรับมันนะครับอายุหลายๆนะครับ แต่ว่า จะเสียที่ว่าบดกนะครับนี่ ความใหญ่นะครับ ในฝ่ามือผมนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่านี่ครับคือมันที่เสียบลึกนะครับหัวจะ บ่ค่อยดกนะครับจะเป็นติ่งนะครับจะเป็นติ่งเป็นหากแบบนี้นะครับ คือดิน แต่ว่าดินเพิ่นค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ เบิ่งเงาต่อๆกันนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับหัวมัน นะครับแต่ว่า บางเงาที่ เพิ่นได้ใหญ่แหละครับเพราะว่า3ต้นจะได้อยู่ต้นหนึงนะครับนี่ครับต้นยุกลางต้นยุกลางนี่คือเสียไปเลยนะครับนี่เพิ่นปลูกที่นะครับ นี่นะครับ เบิ่งจะได้นะครับนี่ ต้นขอบนะครับใหญ่นะครับต้นกลางน้อยนะครับแล้วก็ขอบใหญ่นะครับ หัวมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่บ่ดกนะครับบ่ดก แต่ว่าความใหญ่ถือว่า ใส่ได้นะครับถือว่าใส่ได้ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันที่ปลูกทีๆนะครับต้นเพิ่นค่อนข้างงามนะครับ ก็จะ3ต้นนะครับ3ต้นจะได้อยู่2นะครับต้นขอบนะครับ นี่นะครับนี่ หัวใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวนะครับแปลงดีแน่นอนนะครับสำหรับมันระยอง11นะครับแปลงดีแน่นอนนี่ ต้นพันธุ์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ2เมตร3เมตรแหละครับนี่ หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ และความดก บ่ดกปานใดนะครับบ่ดกปานใดแล้วก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นติ่งเป็นฝอยนะครับเพราะว่าเพิ่นเสียบค่อนข้างที่จะลึกนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับเสียบลง จากพื้นดินนะครับ นี่นะครับ ประมาณ8 นิ้ว นะครับประมาณนี้นะครับ เสียบลงไปแต่ว่าหัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนมาขุดช่วง7 เดือนนะครับช่วง7 เดือน ขุดลงแทบบ่เห็นหัวมันเลยนะครับเพราะว่าอยู่ค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นเป็น ดินค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับ ก็ได้เงาเสียเงาได้เงาเสียเงานะครับสลับกันไปนะครับนี่คือ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับหนึ่งสาเหตุที่ เฮ็ดให้มันต้นใหญ่บ่เสมอกันนะครับเพราะว่าการปลูกที่เกินไปนะครับการปลูกที่จนเกินไป เพราะว่าต้นข้างๆแย่งเอานะครับต้นอยู่กลางก็เลยบ่ได้กินนะครับประมาณนี้นะครับ หัวมันก็จะ แบบเดียวกันนะครับแถวทั้งเบิดนะครับ หัวก็มีอยู่5-6 หัวนะครับความหลายกับ บ่เท่าใดนะครับก็คือปลูกทีนะครับแล้วก็ปลูกลึกนะครับ ก็คืออาจจะเป็นจริงนะครับที่ว่าปลูกลึกนะครับเฮ็ดให้มันสำปะหลังนะครับหัวบ่หลายนะครับเพราะว่าเพิ่น อาจจะมีหากแตกมาหลายนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่สามารถที่จะขยายหากเป็นหัวได้นะครับเพราะว่าดินลึกๆลงไปแล้วนะครับ อากาศนะครับอาจจะบ่แทรกซึมบ่ถึงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มันสำปะหลังที่เสียบลึกๆนะครับหัวบ่ค่อยดกนะครับอาจจะเป็นจริงนะครับเพราะว่าเบื้องแปลงนี้เรา น่าจะแม่นนะครับแต่ว่าความใหญ่ ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับใหญ่ถือว่าผ่านเลยนะครับมันอายุ11 เดือนนะครับแป้ง เต็มแน่นอนนะครับระยอง11นะครับแต่ว่าก็ต้องทาเบิ้งนะครับ ว่ามื้อนี้นะครับไปลงแป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งจะอยู่ที่เท่าใดนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับจะอยู่จักตันนะครับต่อไร่นะครับดินแปลงนี่2 ไร่นะครับที่บ้านในขุดนะครับ2 ไร่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะไปเอา อีแตนนะครับขั้นขาวนะครับตัวแรงของเขานะครับ 3,400 นะครับรหัสลงแป้งนะครับมาใส่คือเก่านะครับแต่ว่า วันนี้ให้พ่อนะครับให้พ่อไปใส่เพราะว่าผมติดงานนะครับอีก แปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งต้องไปยกล่องมันให้เพิ่นนะครับ กลับมาเบิ้งนะครับนี่หัวมันนะครับเดี๋ยวเบิ้งโซนเทิงนี่คือหัวนี่ถือว่ามาดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ้งโซนล่างนะครับ โซนล่างที่ อาจจะเป็นดินที่ดินเหลืองจักหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำนะครับค่อนข้างที่จะไหลลง สระล่างไปนะครับ เดี๋ยวพากันย่างเบิ้งเรื่อยๆนะครับหัวมันนะครับ เงานี่ใหญ่นะครับเงานี่น้อยนะครับแล้วก็ใหญ่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแถวทั้งเบิดนะครับสลับกันไปนะครับ ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งหัวฟังนี่หัวใหญ่ๆนะครับเพราะมันอายุ จะเห็นแบบนี้หลายๆแปลงนะครับที่มันอายุ ครบขวบปีนะครับเพราะว่าหัวมันเพิ่นจะใหญ่อันนี้เป็นหอยบงนะครับ หอยบง นะครับ นี่ครับ กำบ่มิดแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับหอยบงยังติดดกอยู่นะครับหอยบงนะครับ ประมาณนี้ โซนล่างถือว่าเสมอกันดีพอสมควรนะครับเสมอกันดีแทบทั้งแปลงนะครับ ผมว่าน่าจะมี5 ตันนะครับ5 ตัน6 ตันได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหัวดกหัวหลายนี่น่าจะ ได้หลายพอสมควรนะครับกับมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับกับระยอง11นะครับ การสรุปว่านะครับการขุดเบิ่งหัวนะครับช่วงอายุ7 เดือน8 เดือนนะครับก็ยังสรุปบ่ทันได้นะครับว่าผลผลิต ต่อไร่นะครับจะอยู่ที่เท่าใดนะครับต้องขุดเบิ่งก่อนนะครับต้องขุดไปขายแหละครับเดี๋ยวก็วัดน้ำหนักเบิ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ในดินนะครับการคำนวณคร่าวๆอาจจะบ่เป๊ะปานใดนะครับ กับมันสำปะหลังที่ต้นงามนะครับ ต้นงามบ่มีหญ้านะครับเพราะว่าตอนนั้นเฮานึกว่าจะขึ้นต้นนะครับปลูกที่นะครับแต่ว่าก็มีนะครับมีบางต้นมีบางหัวมีบางเหงานะครับที่บ่มีหัวเลยนะครับ มีแต่หากนะครับก็ขึ้นต้นแน่นะครับถือว่า ยังได้อยู่นะครับยังผ่านอยู่ยังมาประสบความสำเร็จนะครับกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับถ้าได้ไร่ละ5 ตันนะครับ5 ตัน6 ตันนี่ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ใส่ปุ๋ยค่อนข้างหลายพอสมควรนะครับใส่น่าจะตกไร่ละกระสอบนะครับตกไร่ละกระสอบ1กระสอบนะครับ นี่นะครับกับมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง11นะครับอายุ11 เดือนนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจเกี่ยวกับผานขุดมันนะครับเป็นของช่างสมบัตินะครับบ้านนครนะครับที่ผมใส่งานมา อาจจะปีที่2แล้วนะครับก็ถือว่ายังใส่ดีพอสมควรนะครับก็ เดี๋ยวผมแปะเบอร์โทรไปให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ